ครับผมสวัสดีครับท่านหัวหน้าอภรครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่สวนเกษตรอินทรีย์ครับสวนอินทรีย์ท่านหัวหน้า อภรอยู่ตำบลหูทำนบครับ อำเภอ ตำบลหูทำนบครับ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ท่านหัวหน้า อภรกำลัง
ทำแปลงผักแปลงปลูกผัก
ทำแปลง ครับผม
ครับตอนนี้ก็ใส่ ทำหว่านปูนขาว
หว่านปูนขาวครับ
ปูนขาวผสมกับปูนหมักที่เราทำมา
ครับ มีลมด้วยวันนี้มีลมครับ ลมเลย สลัดสวยมากครับ หัวหน้าครับสลัดสีม่วงใช่ไหมครับโอ้สวย
สลัด
สวยมากครับครับ
เรดอะไรจำชื่อไม่ได้ <laughs> เรดอะไรก็ไม่รู้ อันนี้จะไว้ทำพันธุ์
เขาชอบแดดใช่ไหมครับ เอาไว้ทำพันธุ์
อันนี้มันจะต่างเข้าใบใหญ่จะไว้ทำพันธุ์3ต้น
ครับครับ
มันจะกลายมาแล้วมันจะเป็นดีอ่ะ ใบมันใหญ่
มันจะเป็นดอกใช่ไหมครับนี่โอ้ดอกเป็นเมล็ดเป็นอะไร
ขึ้นต้นแล้วก็ออกดอกมัน
โอ้ครับ
แล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อ
เก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ สวยครับ ปลูกแค่นี้ครับนี่
อันนี้เป็นแปลงเก็บไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้แปลงเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นผักขึ้นช่าย
ครับ
อาจจะทำส่งบริษัท
ครับ
แล้วก็เป็นผักชีผักขึ้นช่ายผักชีรอบนี้ก็จะ ทำส่งบริษัทอีกไม่นานก็คงจะ
ครับผมครับ
ไม่ได้จัดเก็บ
มีโทรศัพท์เข้ามาครับ
ปีนี้คะให้แม่ผัก
สวัสดีครับ
หัวหน้าให้ไปไหนสุดที่แล้ว
ครับ
เดือนหนึ่ง
สอง
ไม่ชอบน้ำ
ก็ใช้ได้
โอ้กินจนโอ้
ยังอยู่เหมือนเดิม
คือผักอื่นเหี่ยวไปแล้วขนาดแช่ไว้ตู้เย็น
อย่างเงี้ยหัวหน้า
ที่หัวหน้าให้ไปตอนปีใหม่
ซื้อเข้ามาลองดูว่าของเขาเป็นอินทรีย์ อยู่ได้3 วันอินทรีย์ของเขาเนี่ยมันจะเน่าเลยในตู้เย็น
ผักกาดเขียวใช่ไหมครับ
พวกเนี่ยพวก butterhead แล้วก็พวก กลุ่มสลัด
ครับ ข้างล่างนี้ได้ใส่ไม้ไหมครับนี่
ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่
มันก็จะเป็นปุ๋ยอยู่แล้วเป็นใส่ปุ๋ยหมัก
ใส่ปุ๋ยหมัก
ขาวๆเนี่ยก็มันก็จะเป็นใน
ปูนขาว
ขาว พอเราปลูกรอบสอง ก็ใส่พวกนี้แหละ
ใส่ขี้วัวด้วยตัวนี้
นี่ใส่ขี้วัวด้วยขี้วัวหมัก
ปุ๋ยหมักนี่คือ
ก็พวกมูลวัวอะไรหมักนี่แหละ
เศษใบไม้นี่พอ อ๋อครับผสมกับเก็บ
นี่อย่างนี้ อันนี้หญ้าที่มันเน่าแล้วเราก็เอามาใส่
ผสมกับปูนขาว ครับ
ที่เห็นเนี่ยหญ้ามันเน่า
ครับครับ
ใส่แล้วก็ขุดถม
แต่นี่เป็นผักกาดห่อครับผักกาดเขียว
อันนี้สลัดแก้ว
สลัดแก้ว
สลัดแก้ว
เป็นห่อเหมือนกัน
ห่อ หรือว่าผักกาดแก้วนั่นแหละเรียกผักกาดแก้ว
ครับ
ก็จะห่อ อันนี้ต้นเล็กมันเพิ่งปลูกเมื่อวาน
อืมครับ
อายุเก็บเกี่ยวก็ ประมาณ45 วัน
45 วัน
45 วันถ้าอีกเดือนหนึ่งก็ตัดได้แล้ว
ครับ ส่วนทางนี้ก็มะละกอก็ปล่อย
ปล่อยทิ้งเพราะมะละกอเนี่ยมันนี้มันเป็นดินทราย
อืม
มันดูแลยากก็เลยไม่ทำต่อต้องไปหา
ที่มันทนแรงที่มัน ดินทราย
แปลงใหม่ที่มันไม่อุ้มน้ำเหมือนตรงนี้
ครับ
อันนี้ข้างล่างมันจะแข็ง
ครับแล้วจะปลูกอะไรต่อไหมครับเนี่ย
อันนี้น่าจะปลูกพวกอ้อย
ลงอ้อย
อ้อย
ฝั่งทางนู้นก็เป็นหญ้าหวานพวกอะไรเนเปีย
แปลงหญ้าเลี้ยงวัว แปลงหญ้าเลี้ยงวัว
อ๋อครับครับมีมันสำปะหลังด้วยนะ
มันสำปะหลังของคนอื่นเขาหรอก
ของเจ้าเขาครับ
มันสำปะหลังด้านนู้น
สวย
ของเจ้าอื่น
ครับ
อันนี้ก็จะมีอ้อยไปลงอ้อยทางนู้นก็ฝรั่ง
โอ้วางระบบน้ำอย่างดีเลย
ทางนู้นเป็นฝรั่งกิมจู
หัวหน้าวางเองใช่ไหมครับระบบท่ออะไรเนี่ย
ทำเอง
ทำเองหมดเลย
หมด ทำเองหมด
ท่อ3 นิ้วมาแล้วก็ย่นอ๋อครับ
เพราะว่า ใช้พวก ท่อเล็กๆ ใช้สาย
สายดำๆนะมั้ง
สายท่อไอ้ เรียก
PA นะมั้งที่เขาเจาะไว้
PE พวกต่างๆเนี่ยมันจะไม่ทนเท่า
พิบทบ PVC
พวก PVC ก็เลยมาตรฐานก็คือ PVC ก็ทำ PVC
แล้วก็แบบนี้เลยนะครับ
ทำ PVC เลย ถ้าไอ้ตรงนั้นมันก็เดี๋ยวก็ขาดเดี๋ยวก็
สปริงเกอร์
มีปัญหา
แต่สปริงเกอร์นี่ไม่มีปัญหา
ไม่มี
น้ำก็ไหลน้ำก็เสมอแล้วก็อยู่กับที่เลย
ครับ ก็อยู่ที่เรา แต่ก็ว่า เปิดน้ำมาปล่อยน้ำมาประมาณ ท่อประมาณ3 นิ้วท่อ3 นิ้ว
อ๋อครับ
แรงดันมันก็โอเคใช้ได้ ในระดับตรงนี้
ครับ มีปลูกดอกไม้ด้วยนะครับดาวเรือง
คือกรณีทำ อินทรีย์เนี่ย
ครับ
คือ มันก็ต้องมี
ดอกไม้
สิ่งที่จะช่วย
ล่อแมลงพวกอะไร
อย่างเช่น ปัจจัยในการผลิตน่ะเนาะตั้งแต่
ครับครับ
พวกการทดแทน ปุ๋ยเคมี
ครับ
ปุ๋ยหมักก็ใช้น้ำจุลินทรีย์
ครับ
นะครับพวกทดแทนสารเคมีที่จะ นำมา
ครับ
กำจัด
กำจัด
พวก
แมลงกำจัดศัตรูพืช
วัชพืชศัตรูพืช
ครับ ครับ
ก็ต้องเตรียม
ครับ
นะครับเตรียมเพราะฉะนั้นถ้าทำออร์แกนิกหรือถ้าทำ อินทรีย์เนี่ยถ้าไม่เตรียมพวกนี้ มันก็จะเกิดปัญหา
ครับ
นะครับก็ต้องเตรียมพร้อมด้วย
ครับผมปัญหาตามมาทีหลังครับ
แล้วก็ป้องกัน
ครับครับ
ผมทำ อินทรีย์เขาบอกว่ามันจะโตไหมเห็นไหมก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็
ครับ
โตแบบแข็งแรงด้วยเนี่ยอย่างนั้นเนาะ
ครับ
สีมันจะอาจจะไม่เขียวมากแต่มันก็เขียวอยู่ที่เรานี่แหละ เป็นออร์แกนิกเป็น อินทรีย์อย่างเงี้ยมันก็เดี๋ยวก็ได้ถอนแล้วนี่ ผักชีมันจะถอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีหมดง่าย
ครับ
เพราะต้นใหญ่ถอนออกต้นเล็กเกิดขึ้นใหม่ก็เราปลูกฟรี แปลงนี้ แปลงสองแปลงเนี่ยหนึ่งสอง สองแปลงนี้แค่ที่เห็นหนึ่งสองแล้วก็ยาวไปนู่น ก็กับตัวนี้ ปลูกได้ประมาณ700 700-800 ต้น 700-800 ต้นประมาณ700-800 ต้น
ครับ
เฉพาะตัวเนี้ย ได้700-800 ต้น700-800 ต้นเนี่ยแต่ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ต้นละครึ่งกิโล
ครับ
หรือ4 ขีด สลัดแก้ว
กิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลเราจำหน่ายหน้าสวนกิโลละ100 บาท
กิโล100 บาท
ก็ได้ประมาณสัก300-400 โล300 โล
ครับ
โดยเฉลี่ยเพราะมันมีผักอย่างอื่นด้วย เฉพาะแปลงตัวนี้มันเนี่ย
ครับ
แต่ ช่วงปีใหม่เนี่ย ส่วนมาก จำหน่ายให้ลูกค้า กลับไปฝาก ปีใหม่เนี่ยเท่าๆกัน
โอ้ เราเท่ากัน
ถือว่าเราฝาก
เป็นของฝากของขวัญ
อันนั้นมันเบอรี่
ขวัญปีใหม่
อย่างมันเบอรี่เนี่ย ถามว่า มันขาดทุนไหม เพราะว่า ช่วงที่มันออก เมล็ดออกอะไรเราไม่ได้เก็บ ก็ปล่อยก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ครับ
ใช่ไหมเราใช้ปุ๋ยที่เราทำเองหมักเองทำเองเองนะ
เน้นธรรมชาติ
หมักมาใส่ปั๊บมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ ถ้าลงทุนด้วยเคมี เมื่อเราทำไม่ทัน มันก็จะเกิดการเสียหายพอเกิดการเสียหายมันก็จะมีต้นทุน
ใช่ครับ
อันนี้เราต้นทุนเราน้อย
ต้นทุนเยอะ ครับ
ใช้แรงงานใช้อะไรของเราเองแต่มามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน ต้นทุนในการปลูกก็คือเราไม่ได้เพาะเองก็เราก็ซื้อตรงนี้คือต้นทุน
ครับ
ส่วนอื่นๆเราทำเอง
ครับ
ปุ๋ยเราก็ทำเอง
แรงงานก็ไม่ได้จ้าง
จุลินทรีย์บางส่วนก็ซื้อบ้าง
ทำเอง
แล้วมันก็ต้นทุนก็ลดลง
ครับ
ถึงจะเสียหายเอาไปฝาก ญาติพี่น้องฝากเพื่อนฝากคนรู้จักเป็นครึ่งต่อครึ่ง มันก็ไม่ขาดทุน
อืมครับ
<laughs> เพราะว่าทุกอย่างคือเกือบจะส่วนใหญ่เราผลิตเอง
อืมครับผม
เพียงแต่ว่าการเพาะเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งเพาะเราก็ต้องให้กลุ่มเดียวกันเขาเพาะให้
ครับครับ
เลมอน
เลมอน
เพราะว่าจะปลูกเยอะๆหน่อย
ครับ
เลมอนลูกหนึ่งก็ประมาณเนี้ยอันนี้ประมาณ15 บาท ลองไปดูในห้าง
ลูกละ 15 บาท
ในโลตัสนะ
เขาเอาไปทำอะไรยังไงครับรสชาติ
โลตัสลูกหนึ่ง15 บาท
อืม
เขาก็เอาไป
ที่เขาไว้ประดับ
ไม่ใช่ประดับยังไง
ไอ้ที่
เขาไปใส่อะไรนะ
พวก
อาหาร
ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มเขาเอาไปทำอะไรนะเขาเรียกว่า
เจ้าเห็นแต่เขาไปวางบนแก้ว
อืม
ไปปั่นใส่เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์อะไรพวกนั้น
อ๋อครับเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
แอลกอฮอล์ ชอบ
นั่นแหละคือตัวนี้แหละคือ
เหล้าสวย อืม
เลมอนนี่แหละ
ครับผม
เสร็จแล้วก็เอาไปเฉือนเฉือนกลมๆใส่วางบนแก้วแล้วสร้างก็ส่วนมากเราก็กินก็อร่อย
มะละกอ
แต่ว่า เขาขายเห็นไปดูตามไอ้ห้างเขาขึ้นเชลฟ์ขึ้นแล้วก็อยู่ที่ ลูกเล็กกว่าของเราอีก ลูกละ16 บาท
ครับ
ลูกประมาณเนี้ย
เล็กกว่านี้อ๋อครับ
ไปปลูกที่สวนพี่เพื่อน
ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง16 บาท
ครับ
ก็จะปลูกก็เยอะแล้วก็บางทีอาจจะคุยกับบริษัทที่กรุงเทพให้เขารับไป
ลูกนี้ทำไมเป็นกลมเนาะ
แล้วแต่ไซส์
สุกแล้วนะหัวหน้า
มันก็ไม่ได้สุกหรอกมัน
กินสดๆได้ไหมคะเนี่ย
เหี่ยว ได้อร่อย
อืม
คือกินกับแหนมเนืองอ่ะอร่อยกว่ามะเฟือง
ครับ
ไม่รู้กี่เท่า อร่อยมาก
ครับ
<laughs> มันก็เปรี้ยวหอมแบบ
ขนาดนี้ก็350
คือผมขายนั่นจะเราเกิดแต่ถ้าที่ผมไปดู
350
กิ่งประมาณฟุตหนึ่งเขาขายที่350
อ๋อครับ
นี่กิ่งแบบนี้แต่ของผมเนี่ยอย่างเงี้ยผมให้350เพราะอะไรกิ่งนี้ก็ตอนได้อีก ไปลงดินตอนปั๊บเลย ได้สองต้น
อืม ได้สองต้นได้สองต่อ
ครับ อาจารย์ด็อกเตอร์ ลงมาเพื่อจะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเบอรี่
ครับ
เพื่อที่จะ สามารถที่จะ เอาออกจำหน่าย ตามท้องตลาดได้
ครับ
เป็นน้ำมันเบอรี่พร้อมดื่ม
ครับ
นะครับเก็บได้ประมาณสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์อะไรประมาณนี้ตอนนี้กำลังพัฒนากำลังทำ ในเรื่องของรูปแบบ แพคเกจจิ้งอะไรต่างๆ
ขาย ขวดละเท่าไหร่ครับ
ขวดละ20 บาท นะครับใน250
20บาท
ซีซี
ขวดใหญ่อยู่ครับ
20 บาท250 ซีซี
ครับก็ถือว่าขวดใหญ่
แล้วก็จะทำเป็นขวดเล็กประมาณ100 ซีซี
ขวดละ10 บาท
เป็นประมาณใช้เบร
ครับ
กเวลาประชุมต่างๆครับ
ช่วงประชุมครับช่วงอบรมอะไร ครับ
เป็น น้ำมันเบอรี่ออร์แกนิก
ครับ
คือมันจะเป็นจุดเด่นกว่าหลายๆแห่งหลายๆที่ที่เขาทำน้ำมันเบอรี่
ขาย
ก็คือเราทำเป็นออร์แกนิกเราไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
อืม มีประโยชน์ยังไงครับผมเนี่ย ยังไงครับน้ำมัลเบอรี่
มันก็จะเป็น ผลไม้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมี สารต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อครับ
นะครับช่วยในการดูแลสุขภาพ
ครับ
ทำให้เราสดชื่น
เอาผ่านร่างกายช่วยขับถ่ายอะไรครับ
น้ำมันเบอรี่ทำให้เราสดชื่น
ครับผมครับ
มีประโยชน์หลายอย่าง
เอาเราเอาไปทำเป็นไวน์ได้ไหมครับ
ทำไวน์ก็ได้
ไวน์
ทำแยมก็ได้ตรงนี้ที่ฟาร์มก็จะพัฒนาในเรื่องของการทำแยมการทำ
อืม
เอาเป็นแปรรูปอย่างอื่นนอกเหนือจากน้ำมันเบอรี่โดยทาง
ครับผม
อาจารย์จาก อุตสาหกรรมที่เข้ามาอนุเคราะห์ในเรื่องของการพัฒนาช่วยเรา
ครับครับ
นะครับ
ครับ ฟาร์มนี่ ที่ตั้งก็เบอร์โทรศัพท์อะไร
43/1 หมู่ที่
ครับ
7 ตำบลหูทำนบชื่อฟาร์ม
ครับ ครับ ครับ
ภูน้ำริน
อ๋อ
ฟาร์ม
ภูน้ำรินใช่ไหมครับ
ครับไร่บ้านภูน้ำริน
ไร่ภูน้ำริน
ครับ ไร่ภูน้ำริน
ครับ
ภูน้ำรินเอ๊ะทำไมไม่มีภูเขา
ครับ
ก็เป็นชื่อฟาร์มแห่งที่สองนะครับแห่งหนึ่งแห่งแรกอันแรกก็เขาทำที่จังหวัดเลยที่บ้านเป็นภูเขา
อ๋อ ครับครับ อืม ทำที่บ้านเกิด
นะครับแล้วมีน้ำไหลผ่านแปลงฟาร์มแปลงสวน
ครับ
เลยเรียกว่าภูน้ำริน
ส่วน ครับส่วนเบอร์ติดต่อได้ไหมครับเผื่อมีใครสนใจอยากจะมาเยี่ยม
ติดต่อได้ 090 093
093
338
338
1727 ครับหรือใครสนใจ
1727 ครับ
อยากจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการทำ
ครับ
อินทรีย์นะครับ
อินทรีย์
การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย
ออร์แกนิก
ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่ ช่วยในระดับจังหวัด
ครับ
ช่วยกันสร้างกลุ่ม
ครับ
สมาพันธ์เกษตรกรรมจังหวัด
อืม ครับ
สมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะครับก็ทำหน้าที่เป็น รองประธานสมาพันธ์เพื่อที่จะขับเคลื่อน
ครับ
ให้ จังหวัดบุรีรัมย์มีอาหารที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็น พืชผักข้าวปศุสัตว์อะไรต่างๆนะครับช่วยกันขับเคลื่อน
ครับครับ
ให้เป็นไปตาม อย่างน้อยๆก็คือแนวทางยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด
ครับ
เราก็เกษตรกรพวกเราก็มองเห็นนั้นเราก็มารวมกลุ่มกัน
ครับ
นะครับ
ครับผมครับ สำหรับ เรื่องการคลิป การทำเกษตรอินทรีย์ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับหัวหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ มันเบอรี่ปีที่แล้วมันเสียหายจากมันไม่มีที่เก็บมันออกมาทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยซื้อ ถังมาเพื่อที่จะมาฟรีซ
อืมออกเยอะใช่ไหมครับ
มาเก็บมันเบอรี่ ครับ นี่ยังไม่เก็บของเป็นระเบียบหรอกก็อาจจะ
อืม ครับ
นั่นอยู่
ก็กว้างดีครับ
เนาะ
กว้างดีอยู่ครับนะ
ใช้พื้นที่
ครับน่าอยู่
มีหลายระบบ
น้ำมัน หลายระบบ
จุลินทรีย์อันนี้
ระบบจุลินทรีย์
มาข้างในเลยนี่ ตู้
ใช้ตู้เย็นเหรอคะ
ก็ใช้ตู้เก็บ ชีวภัณฑ์ ตู้เก็บชีวภัณฑ์
อืม
เก็บในส่วนที่พวก ชีวภัณฑ์พวกเลี้ยงเชื้อ
ครับ
อันนี้เขาให้มายังไม่ได้เลี้ยง
โอ้
เยอะอยู่
อันนี้มีแต่เชื้อจุลินทรีย์เลยครับ
เชื้อจุลินทรีย์หัวเชื้อของศูนย์
อืม
ที่เขาไปขอเข้ามา
ต้องแช่ด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่ครับกี่องศาเนี่ย
อุณหภูมิก็จะอยู่ ประมาณ ตอนนี้ 7-8 องศา
ครับ
นะครับ
เชื้อรา
ไปขอ ครับ
ไตโคเดอร์มา
ไปขอสนับสนุนจากตรงนี้แต่เราก็จะ
ไตโคโล
มีค่าน้ำมันรถค่าอะไรไปนั่นแหละหมื่นอันนี้ถ้าใครสนใจก็ไปรับบริการ
ครับ ตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับตามนี้เลยนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากศูนย์ตรงนี้ด้วย
อยู่นครราชสีมาครับเนี่ย
ครับครับ
ตามเบอร์นั่นแหละครับ
ที่จังหวัดก็ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดอย่างเงี้ย
อ๋อ มีเหมือนกันครับ
ครับแต่ก็
ต้องไปติดต่อนะครับเนาะ
อาจจะขาดตามสำนักงานเกษตรอำเภอจังหวัดเพราะว่าเขาไม่ได้ผลิต
ครับผม
อันนี้เป็นศูนย์ที่ผลิตเชื้อตรงนี้โดยตรง
ครับ ครับผม
นะครับเราก็ไปรับความอนุเคราะห์มาอันนี้เป็นลาเขียว
ลาเขียว
ไตรโคเดอร์มาที่เราเพาะเลี้ยง
ครับ
พร้อมใช้แล้วตอนนี้ อันนี้
ครับ
250 กรัมหรือ2 ขีดครึ่ง นะครับก็ผสมน้ำได้20 ลิตร ก็ล้างเอาเฉพาะ สีเขียว นะครับเอาสปอร์สีเขียวผสมน้ำฉีดพ่นอันนี้ก็จะกันพวกรากเน่าโคนเน่าพวก
ครับ
เชื้อราต่างๆ
ครับ นี่คือหัวหน้าเอาอะไรมานี่
นะฮะ ว่าอันนี้ยา
อืม
อันนี้ทำเองน้ำหมักไข่น้ำหมัก
ครับครับ
ทุกอย่าง
ครับ
ทั้งไข่ทั้งที่ปลูกแตงเขาเรียกว่ายี่หร่าใช่ไหม
อ๋อครับ
ปลูกแตง
อ๋อจะปลูกไว้
มีเมล็ดอยู่ มาปลูกไว้อย่างนั้น
อันนี้เขาจะเกิดเองนะครับเมล็ด
อันนี้เอาโยนทิ้งมันก็จะเกิดของเขา
ครับ
ก็เก็บกินตามนี้แหละ
ครับ
กินตามธรรมชาติ เพียงแต่รดน้ำให้เขา
ช่วยในร่มตลอดเลยนะครับ ดอกคลามครับ ด่างคลาม พวงคลาม โอ้เป็นดอกหนาทึบเลย
สวยมาก
โอ้ มีสัก5 กอพอเลยครับ
สวยเลย
ครับ มะละกอต้นนี้ก็ยังอยู่เลย เป็นลูกอยู่มั้ง
เนี่ยปีหน้าก็จะปลูกทรงคานเป็นแถวทางเข้า
โอ้สวยเลยครับ
อลังการเลยนะ
สวนสวยเนาะ สวนใหญ่มากเลยเนาะ อันนี้ประกาศ
ช่วยได้น่ะเพราะว่าแต่ก่อนหนูต้องขึ้นเนาะก็ไปเที่ยวไปหาข้าวบ่อยแล้วไปกินข้าวด้วยอะไรด้วย แต่ตอนบ่ายเป็นได้
มีทุกอย่าง
นั่งตากแดดนะ แกก็เอามาแล้วแกก็เดิน
อินทรีย์ล้วนๆมีทุกอย่างเลยมีพลุด้วย
นี่กับแม่จะบอกแม่ มีล้างแบบไม่มี
อันนี้ก็จะเป็น บาซิลลัส
โอ้สะเดา
กลุ่ม BT อันนี้กลุ่มเชื้อ BT ไม่อยากถ่ายชื่อบริษัทหรอกเพราะว่าอันนี้เราก็ซื้อมา
ครับ
แต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
ไปไม่มีเขาก็เลยแบ่งตัวนี้ให้มา
ครับผม
นะครับพวกบาซิลลัสพวก BT ก็พวกหนอน
ตัวนี้เป็นห้องทำงานใช่ไหมครับเนี่ย
จากหนอน
ห้องทำงานพวก สารพวกอะไรนะครับพวกสาร
ไม่เป็น
เชื้อราพวกอะไร
ยังไม่เป็นระเบียบหรอกเพราะว่ามันยังรกอยู่
ครับ เป็นห้อง
อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ให้ธาตุอาหาร
ครับสูตรพืชดอกลด
นะที่ให้ธาตุอาหารสูตรพืชดอกนะครับเป็นจุลินทรีย์
เร่งให้ดอกผลดกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับครับ
ครับมันจะมี NPK
ครับ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแต่ในนี้ก็
อืม ครับ
จะมาหนักทางโพแทสเซียม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตร พืชผักไม้ประดับ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นสูตรพืชผักไม้ประดับ
ส่วนตัวนี้ก็อุปกรณ์ เยอะเลยเนาะครับอุปกรณ์
เตรียมพร้อมเพราะว่าเราแปลงใหญ่
เตรียมพร้อมเลย ครับผมแปลงใหญ่พื้นที่ก็กี่ไร่ครับเนี่ย
พื้นที่ที่ทำอินทรีย์จริงๆตอนนี้มันอยู่ที่เราลดพื้นที่เหลืออยู่9ไร่
ครับ อ๋อครับ
10 ไร่9ไร่10ไร่เนี่ยแต่รวมทั้งนู้นด้วยอีก
ครับผม
2-3 ไร่ก็จะเป็น10กว่าไร่13ไร่ นะครับอันนี้ก็ไปหามากระเบื้องนะครับจะทำโต๊ะผัก
อืม
พอทำกับพื้น
อ๋อครับ
ปลูกกับพื้นมันจะมีปัญหาเรื่องการทำงาน
ครับผมมันหลายอย่างป่ะครับ
มันจะปวดเอว
อืม
เราก็จะยกโต๊ะขึ้นสูงประมาณนี้ก็ทำงานปลูกผักบนโต๊ะเลย
อ๋อบนนี้หรือเปล่า
บนโต๊ะก็ทำโต๊ะใช้โครงเหล็กนี่แหละนะครับ
ครับครับ
อันนี้ ต่อไป อนาคตนะครับ
อันนี้ โอ้โหเนี่ยเอา
อันนี้ดิน
เป็นที่ปลูกมะละกอครับผม
ผสมไม่ใช่อันนี้ผสมดินใส่ถุงแบบนี้เนี่ย
ครับอ๋อ
ผสมถุง นะครับดินผสมถุง
มันก็มีต้นตายบ้างเนาะ
อันนี้มันไม่มีรากก็เลยเอาใส่ไว้มันไม่ออกรากเลยเอาใส่ไว้เฉย
อืม ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าต้นที่มีรากอยู่ใน ที่เราตอนมามันก็ตอนทุกต้น
ครับ
ครับ โอเค